2. ไม่ประมาท ความประมาทคือความเผลอไม่มีสติ ความไม่ประมาทคือไม่เผลอ มีใจจดจ่อให้รำลึกถึงความเสื่อมของสังขารอยู่เสมอ ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ปมาโทมัจจุโนปะทัง ที่ท่านสอนข้อนี้สำหรับพระสงฆ์สามเณรที่ไม่ปฏิบัติธรรม ถ้าถึงแต่เพียงกายมนุษย์ก็ตาย อายุขัยของมนุษย์ก็ได้ประมาณ100 ปี บางคนก็ไม่ถึง ถึงกำหนดมันก็ตาย เขาเผากันออกกลุ่มนั่นอย่างไรเล่า ต้นตระกูลหนึ่งจะเหลือสักคนเดียวก็ไม่มีตายหมด ที่หลวงพ่อว่าประมาณนั้น ก็คือเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เข้าใจว่าเป็นสุข แต่ความจริงเป็นทุกข์แท้ๆ ที่ว่าทุกข์ก็เพราะมันไม่เที่ยง มีแล้วก็หามีจริงไม่ เกิดแล้วก็ดับไป สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ทั้งสิ้น ไอ้ที่อยากมันก็หลอก ไอ้ที่หยอกมันก็ลวง ทำให้จิตมันเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจ16ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพานก็ได้ หลวงพ่อท่านเตือนให้ระลึกถึงพระปัจฉิมวาจาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า ภาสิตาโขภควตา ปรินิพพานะสมเย อะยังปัจฉิมวาจา หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโววยธัมมา สังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถาติ แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เชิญท่านทั้งหลาย เราเรียกท่านทั้งหลายเข้ามาสู่ที่เฝ้าเรานี้ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเสมอ ท่านจงถึงพร้อมด้วยความไม่เผลอ ไม่ประมาท ท่านจงถึงพร้อมด้วยความไม่เผลอในความเสื่อมไป ถ้าภิกษุสามเณรไม่เผลอในความเสื่อมนั้น ทำอะไรก็ได้ผลหมด เล่าเรียนก็สำเร็จ คันถธุระก็สำเร็จ วิปัสสนาก็สำเร็จ ถ้าผู้ที่มีใจจดจ่ออยู่ในความเสื่อม ไม่พลั้งเผลอละก็ เป็นเจอซึ่งสมบัติในภพนี้ ต่อไปในภายหน้าสมบัติในภพนี้ก็เป็นคนมั่งมีทีเดียว สมบัติในภายหน้าก็จะไม่เลินเล่อเผลอตัว เหมือนอย่างพระภิกษุสามเณรที่มาบวชนี้ แสวงหาธรรมในพระพุทธศาสนา แสวงหาบุญกุศล แสวงหาสิ่งที่เป็นที่พึ่งของตน ก็เพราะเห็นความเสื่อม หลวงพ่อท่านเปรียบเทียบการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาว่า พระพุทธศาสนาอุปมาเหมือนต้นไม้ใหญ่ สมบูรณ์ด้วยใบแก่อ่อนดอกผล ที่นกประชุมชนต้องการได้ทั้งนั้น ถ้าคนที่ไม่มีปัญญาเข้ามาในพระธรรมวินัยของพระศาสดา ก็มัวเลือกรับประทานใบ ดอกผลตามใจชอบแต่ถ้ามีปัญญาก็จะคิดได้ว่า เป็นธรรมดาที่พระพุทธศาสนาจะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยลาภสักการะต่างๆใครเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนานี้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยทำนาทำไร่ทำสวน ค้าขายหรือทำมาหากินอื่นๆเพราะมีข้าวปลาอาหารแม้แต่เครื่องนุ่งห่ม บริบูรณ์ทุกอย่าง ถ้าพระภิกษุสามเณรมัวเพลิดเพลินแต่กินแต่นอนเสียเช่นนี้ มรรคผลก็ไม่ได้เป็นการเสียเวลา ถ้าประพฤติปฏิบัติธรรมให้ได้วิชาธรรมกาย ซึ่งเปรียบเสมือนแก่นของต้นไม้ได้ชื่อว่ายึดเอาไว้ได้ซึ่งแก่นสาร พระสงฆ์สามเณรต้องไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ไม่ประมาทในการละความชั่วทำความดีให้เกิดมี ไม่ประมาทในความเห็นผิด ทำความเห็นถูกให้บังเกิดมี ไม่ประมาทในความทุจริตทำความสุจริตให้บังเกิดมี การไม่ประมาทนั้นจบพระไตรปิฎกคือวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกปรมัตถปิฎก ความดีมีมากน้อยเท่าใด รวมอยู่ในความไม่ประมาททั้งสิ้น ความชั่วมีมากน้อยเท่าใด รวมอยู่ในความประมาททั้งสิ้น คำว่าไม่ประมาทคำเดียวเท่านั้น จบสกลพุทธศาสนา ความไม่ประมาทบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าธรรมทั้งหลาย เราจะเป็นผู้เข้มแข็งกล้าหาญ เราจะเป็นผู้บากบั่นตรากตรำ เราจะเป็นผู้บากบั่นมั่นคง จะเป็นผู้ดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาทใน อันสมาทานซึ่งอธิศีล ในอันสมาทานซึ่งอธิจิต ในอันสมาทานซึ่งอธิปัญญา พระบรมศาสดาทรงรับสั่งด้วยพระองค์เองว่า รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายในพื้นชมพูทวีปรอยเท้าสัตว์ใดจะไปใหญ่กว่ารอยเท้าช้างไม่มี รอยเท้าอื่นย่อมบรรจุลงในรอยเท้าช้างทั้งสิ้น แม้ฉันใดก็ดี ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายนี้ ได้ชื่อว่าครอบไว้ซึ่งความดีในสกลพุทธศาสนาหมดทั้งสิ้น 3. ขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก ขันธ์ห้าเบญจขันธ์ได้แก่ ตัวตนของเราอันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จัดเป็นหมวดได้สองหมวดคือ รูปหนึ่งนามสี่ รูปหนึ่งคือมหาภูตรูปอันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ได้แก่ ดินน้ำไฟลมที่ประชุมเป็นร่างกายนี้เป็นรูปขันธ์ เวทนาคือความรู้อารมณ์ หรือ รับอารมณ์ทุกข์สุขไม่ทุกข์ไม่สุขดีใจเสียใจ สัญญาคือจำได้หมายรู้ ตาจำรูปหูจำเสียงจมูกจำกลิ่นลิ้นจำรสประสาทจำสัมผัส สังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งใจให้ดีหรือชั่ว ความคิดคิดดีคิดชั่วคิดไม่ดีคิดไม่ชั่ว วิญญาณคือความรู้แจ้งทางทวารทั้งหกได้แก่ รู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผู้มีกำเนิดในกามภพรูปภพอรูปภพ ล้วนแต่มีขันธ์ห้าเมื่อมีขันธ์ห้าก็คือมีสภาวะสองอย่าง มีการเกิดและการดับถ้าเห็นตามปัญญา เมื่อมีการเกิดและการดับเมื่อไร จะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงเลย มีการปรวนแปรเสื่อมสลายเกิดขึ้นเสื่อมไป ไม่มีตัวตนที่แท้จริง จึงเป็นทุกข์เมื่อใดเห็นความจริงว่าความเกิดนั่นแหละเป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นสุขเมื่อรู้ว่าความเกิดนั้นเป็นทุกข์แล้ว เมื่อใดเมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในทุกข์เมื่อนั้นหน่ายในทุกข์แล้วไม่อยากได้ในเบญจขันธ์ปล่อยเบญจขันธ์เหล่านั้นได้ชื่อว่าเป็นหนทางหมดจดวิเศษทิ้งขันธ์ห้าเสียได้แล้วได้ชื่อว่าถอนตัณหาทั้งรากทีเดียว เมื่อปล่อยเบญจขันธ์ไม่ยึดถือ ทำใจให้ว่างวางเสียธุระแต่ความบริสุทธิ์ของใจเท่านั้น ใจก็เย็นเป็นสุขร่างกายก็สบาย นี้เป็นทางหมดจดขั้นที่สองแต่การปล่อยเบญจขันธ์ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆปล่อยไม่เป็นทำได้ยาก ไม่อยากปล่อยเพราะเสียดาย บางพวกอยากจะได้ขันธ์ห้าเพิ่มเข้ามาอีกบางพวกก็ตั้งใจจะปล่อยจริงๆ แต่ทำไม่ได้ติดอยู่อย่างนั้นแหละ เหมือนเด็กๆกำไฟไว้แน่นยิ่งร้อนหนักก็ยิ่งกำแน่นเข้า ร้องใจหายใจคว่ำก็ร้องไป ปล่อยไม่เป็นคลายไม่เป็นเบญจขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่เป็นของพอดีพอร้าย ต้องถอดกัน ไม่ถอดปล่อยไม่ได้ วิธีถอดเบญจขันธ์ในเบื้องต้นต้องสำรวมตา หู จมูกลิ้นกายใจให้ดี ไม่ให้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มากระทบ จะได้ละความยินดียินร้าย ความชอบความไม่ชอบและพิจารณาเบญจขันธ์ว่าเป็นของไม่ดีไม่งามเป็นของหนักจริงๆ ทางหมดจดขั้นที่สามคือเมื่อรู้แล้วว่าอัตภาพร่างกายนี้ไม่ใช่ตัว ไม่เป็นไปในอำนาจแก้ไขไม่ได้ ไม่มีใครสามารถแก้แก่แก้เจ็บแก้ตายได้ อัตภาพนี้เป็นสภาพว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยเมื่อเป็นของว่างเช่นนี้แล้ว ใครล่ะจะเป็นเจ้าของอัตภาพเหล่านี้ ตั้งแต่กายมนุษย์ถึงกายอรูปพรหมละเอียด ใครเป็นเจ้าของ ไม่มีเจ้าของเพราะแตกสลายหมดท่านจึงกล่าวว่าสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมที่ทำให้เป็นกายนั้นๆธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ จนถึงธรรมที่ทำให้เป็นกายอรูปพรหมละเอียด ธรรมทั้งหมดนั้นไม่ใช่ตัว เมื่อใดเมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในทุกข์นี่เป็นทางหมดจดวิเศษเป็นทางบริสุทธิ์ทางบริสุทธิ์ที่จะต้องเอาใจหยุดที่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ หยุดอยู่ที่กลางดวงนั้น ใจหยุดเข้ากลางของกลาง กลางของกลางกลางของกลางเรื่อยไป ที่เรียกว่าบริสุทธิ์เพราะ ราคะไม่มีความอยากได้ไม่มีพยาบาทปองร้ายไม่มี เห็นผิดไม่มีโลภะความอยากได้ไม่มี โทสะความประทุษร้ายไม่มี ราคะความกำหนัดยินดีไม่มี โทสะความขุ่นเคืองไม่มี โมหะความหลงงมงายไม่มี กามราคานุสัยไม่มีปฏิฆานุสัย ไม่มี อวิชชานุสัยไม่มี หยุดเข้าเถอะ หยุดนั่นแหละตั้งแต่ต้นจนจบพระอรหันต์ทีเดียว บุคคลที่มีความศรัทธามีความเพียรดีมีความขยันกลั่นกล้าอาจปล่อยขันธ์ห้าได้ 4. มีขันติ หลวงพ่อสอนให้มีความอดทน อดใจเป็นความเพียร เป็นเครื่องแผดเผา เป็นเครื่องดับอย่างยิ่ง ความอดทนนั้นเป็นนิพพานอย่างยิ่งให้อดทนต่อความโลภอดทนต่อความโกรธอดทนต่อความหลง การไปฆ่าสัตว์อื่นการไปฆ่าผู้อื่นการเบียดเบียนสัตว์อื่นจะชื่อว่าเป็น สมณะไม่ได้ พวกเราเหล่านักบวชเป็นภิกษุสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาเว้นขาดจากการเข้าไปฆ่าหรือการเบียดเบียนสัตว์อื่นไม่มีแก่เราแล้ว จึงเป็นนักบวชได้เป็นสมณะได้ ต้องจำเป็นตำรับตำรา ยังไม่ถึงที่สุดก็ทำไป ไปบิณฑบาตขอฝากท้องแก่พลเมืองเสีย ขออาหารอิ่มเดียวไม่ทำอะไรใคร ทำลายแต่กิเลสภายในเท่านั้น แก้ไขคนอื่นให้ทำลายกิเลสเหมือนท่านบ้าง ถ้าหากยังมีศัตราวุธเก็บซ่อนไว้ยังจะฆ่าผู้อื่นอยู่ยังเป็นคนร้ายอยู่ในตัว ยังไว้ใจไม่ได้จะเรียกว่าสมณะไม่ได้ เรียกว่าบรรพชิตไม่ได้ ยังเป็นนักบวชจอมปลอมอยู่ ไม่ใช่นักบวชจริงต้องเลิกพวกเหล่านี้เสียให้ขาดต้องรีบแก้ไข โดยทำธรรมะให้เป็นขึ้นทำใจให้อยู่กับที่ ทำธรรมะเรื่อยไป ไม่แก้ไขไม่ได้ เป็นพระเป็นเณร ไม่เข้าใจให้สึก ความโกรธความพยาบาทมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้น ดับได้ด้วยความอดทน อดใจอดกลั้นถ้าอดทนไม่ได้ไปนิพพานไม่ได้ อดทนต่อความโกรธที่เกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วน ระงับให้อยู่ในอำนาจเสียได้ ได้ชื่อว่าขันติโดยตรงทีเดียว เหมือนพระเวสสันดรให้ทานสองกุมารไปแล้ว ชูชกมาตีลูกหน้าที่นั่ง ทีแรกพระองค์ก็ทรงขยับพระแสงด้วยความโกรธแล้วใช้พระปรีชาญาณ สอนพระองค์เองว่า มันหน้าที่ของเขา ไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราเราสำเร็จแล้ว พระองค์ทรงอดกลั้นต่อความโกรธที่บังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ เรียกว่าขันติโดยตรง จะเป็นภิกษุสามเณรที่ดีได้ก็ด้วยขันตินี่แหละ จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี ในพระธรรมวินัยของพระศาสดา ก็ด้วยขันติความอดทนนี่แหละ รักษาเข้าไว้เถิด เลิศล้นพ้นประมาณทีเดียว เมื่อรักษาเอาไว้ได้แล้วพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงรับสั่งว่า ขันตินี้เป็นตัวนิพพาน อดทนไม่ได้ไปนิพพานไม่ได้ อดทนได้ไปนิพพานได้ ด้วยความอดทนด้วยความนิ่งด้วยความหยุด ด้วยความอดใจ นั่นแหละเป็นความแผดเผาอย่างยิ่ง ชั่วไม่ได้เข้าไปเจือปน จึงเข้านิพพานได้ 5. ต้องพร้อมเพรียงในหมู่คณะ หมู่คณะทำอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น จะได้เกิดความเลื่อมใสในหมู่ พวกไม่สนใจคนอื่นทำตามใจตนเอง ไม่คำนึงถึงหมู่คณะ หลวงพ่อเรียกคนพวกนี้ว่า พวกไม่เลื่อมใสในหมู่ หลวงพ่อจะสำรวจทุกครั้งที่ลงสวดมนต์ทำวัด ว่าแถวใดไม่ครบ ท่านให้จัดที่นั่งในพระอุโบสถเป็นแถว พระมี4แถว แถวละ8รูป ส่วนเณรมี3แถว แถวละ8รูป ถ้ามาไม่ครบ ท่านก็จะบอกว่า เขาไม่เลื่อมใสในหมู่ เขาไม่อยากเข้าหมู่ ถ้าเขาเลื่อมใสในหมู่แล้วก็ ไม่ขาดตกบกพร่องเลย ถึงเวลามาแล้ว กลัวจะขาดหน้าที่ไป หน้าที่ของตัวจะขาดไป กลัวหมู่จะซูบซีดเศร้าหมอง ขุ่นมัว ไม่แน่นหนา กลัวหมู่จะไม่เจริญ หลวงพ่อไม่นิยมพวกที่อยู่คนเดียว ท่านบอกว่าฉลาดอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องเอาใจใส่แนะนำตักเตือน ให้ซึ่งกันและกัน ไปไหนก็ไปในหมู่พวกเดียวกัน ความเลื่อมใสในหมู่มีอยู่แก่บุคคลใด บุคคลนั้นได้ชื่อว่าเป็นคนไม่ยากจน เป็นคนมั่งมีทีเดียว หลวงพ่อท่านสอนเสมอว่า การปฏิบัติให้พร้อมเพรียงกันในหมู่คณะ ทำให้เป็นสุขไม่เกิดทะเลาะเบาะแว้ง การแตกความสามัคคี หมู่คณะก็เจริญไม่เกิดปัญหา ถ้ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ก็สามารถแก้ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะมีสามัคคีธรรม ถ้าภิกษุสามเณรหมู่เดียวกันพวกเดียวกัน ไม่ลงรอยกัน หมู่นั้นพวกนั้นไม่เจริญต่อไป อุบาสกอุบาสิกาอยู่วัดเดียวกัน พวกเดียวกันประพฤติปฏิบัติไม่ลงรอยกัน แข่งแย่งกันอยู่ คนละทางสองทางพวกนั้นไม่มีความเจริญต่อไป จะมีความเสื่อมเป็นเบื้องหน้า จะไปอยู่วัดใดวัดหนึ่ง ถ้าวัดนั้นไม่สามัคคี อย่าเข้าไปนะ อย่าไป ถ้าไปเป็นได้รับทุกข์ ถ้าสามัคคีกันอยู่ พร้อมเพรียงกันอยู่แล้วก็ เข้าไปเถอะเป็นสุขทีเดียว เมื่อสาวกของพระบรมศาสดาท่านบรรลุธรรม แล้วก็ปรองดองกัน อยู่ในหมู่ในพวกไม่เถียงกัน ไม่แข่งแย่งกัน มีความเห็นร่วมกันเสมอกันหมด พระพุทธองค์จึงได้ทรงรับสั่งว่า ภควโตสาวกสังโฆ นี่แหละเป็นสาวก พวกของพระตถาคตเจ้า หมู่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ต้องการความสุขก็ให้สามัคคีกลมเกลียวกันไว้ อย่าแตกแยกจากกัน ถ้าแตกแยกจากกันและกันแล้วล่ะก็เป็นทุกข์สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นสุขแม้แต่การโกนผมของพระภิกษุสามเณรและแม่ชี หลวงพ่อก็ต้องการให้โกนผมให้พร้อมเพรียงกันหมดทุกคนในวันโกนขึ้น14 ค่ำ เพื่อความเป็นระเบียบสวยงาม ถ้าผู้ใดไม่โกนท่านจะพูดว่า แม้แต่หัวมันยังไม่สามัคคี แล้วใจจะสามัคคีได้อย่างไร หลวงพ่อท่านมักจะชักนิทานเรื่อง นกกระจาบแตกฝูง มาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ในเวลาอบรมพระสงฆ์สามเณรเสมอ ท่านไม่ต้องการให้พระและเณรในวัดเป็นนกกระจาบแตกฝูง ท่านอยากให้เป็นนกสามัคคี สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นสุข ความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นสุขเป็นไฉน หมู่ของพระพุทธเจ้ามีเท่าใด ได้มรรคผลมีเท่าใดเป็นพวกเดียวหมู่เดียวน้ำหนึ่งใจเดียว พูดเป็นคำเดียวกัน ไม่ขัดแย้งกันเลย คนหนึ่งพูดคนหนึ่งก็ฟัง จะถูกจะผิดอย่างไรก็ช่าง ไม่มีการขัดกัน พร้อมเพรียงกันมาพร้อมเพรียงกันไป พร้อมเพรียงกันนั่งลุกละไม้กัน พร้อมเพรียงกันอย่างนี้เป็นสุขเหลือสุขทีเดียว ในหมู่พระสงฆ์อย่างนั้น อยู่สักกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนก็ช่าง ไม่ได้กระทบกระเทือนกันเลยเป็นสุขแท้ๆ ภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน ภิกษุหมู่นั้นก็เป็นสุขสมณเณรมีความพร้อมเพรียงกันสมณเณรหมู่นั้นก็เป็นสุขหากขัดแย้งกันอยู่แล้วไม่เป็นสุขอย่าว่าแต่มนุษย์เลย นกก็เป็นทุกข์เป็นสุขไม่ได้ กล่าวถึงนกชั้นเดิมมีความพร้อมเพรียงกัน นายพรานตลบข่ายด้วยประการใด ครอบด้วยตาข่ายด้วยประการใด ตลบติดได้ด้วยประการใด ก็บินพรึบเดียวเท่านั้นแหละเอาตาข่ายเลียบทั้งผืนที่กอไผ่ เพราะพร้อมเพรียงกันเท่านั้น หัวหน้านกบอกว่า อย่าเพิ่งออกกำลัง เอาหัวรอดตาข่ายให้พร้อมกัน เราจะบอกว่าออกกำลังให้พร้อมกัน พอหัวจุกช่องข่ายให้พร้อมกัน แล้วก็พรึบเดียวเท่านั้นแหละ เชือกที่ผูกไว้ก็ลอยติดไปในอากาศหมดเอาข่าย ไปทั้งหมดด้วยกัน11 ครั้งนายพรานคนนั้นนำเงินไปซื้อด้ายมาอีกเย็บตลบให้ได้ เมียด่าหลายครั้งว่า แกอย่าบ้าหลังไปเลย ไม่ได้กินหรอกนกมันฉลาดอย่างนี้ แกจะเอาเงินไปให้พ่อค้าได้เปล่าๆไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า แกอย่าไปเพียรมันเลยเรื่องตลบคาย สามีนั้นก็ไม่ยอม เอาเถอะนะ มันมีฤทธิ์เดชเท่าไรก็ลองดูทีเถอะ เราจะเอามันมาแกงกินให้ได้ นายพรานก็ทำตาข่ายตลบอีกครั้งที่12สำเร็จ เพราะนกแตกฝูงกันไม่พร้อมเพรียงกัน ในวันหนึ่งนกตัวหนึ่งบินลงมาก่อน นกตัวหนึ่งบินลงมาทีหลัง เหยียบเอาคอนตัวแรกเข้า มันบอกว่าไม่คิดถึงบุญคุณมันบ้างเลย ได้พ้นตลบมาหลายครั้งแล้วด้วยกำลังของมัน หากว่าพลาดไปก็ว่าเอาเถอะไม่ได้แกล้งเลยนกตัวนั้นก็ขึ้นมายั่วเย้าอยู่ มันก็ว่าเอาบ้าง ไม่ใช่แต่เจ้าออกแรงตัวเดียว เราก็ออกแรงด้วยเหมือนกัน นกก็เลยแตกเป็นสองพวก พวกหนึ่งก็ว่าอีกพวกหนึ่ง นายฝูงที่เคยประกาศอยู่ ก็รู้สึกว่านกพวกนี้อยู่ร่วมกันไม่ได้ เราต้องแยกกันเถอะ นายฝูงมีนกเท่าไรก็แยกไปหมด นกที่แยกไปก็ ไปยังที่อื่นแต่ว่าแตกฝูงกันอยู่นั่นแหละ คราวนี้กำหนดถึง ติดตลบข่ายของนายพรานอีกแล้ว นกนั้นแย้งกันยังไงล่ะ ท่านมีแรงก็ออกแรงนำเอาสิ เอาตาข่ายไปครอบกอไผ่ พ้นจากทุกข์ด้วยกันนั่นไงล่ะ ต่างตัวต่างสอดหัวเข้าไปที่ตาข่าย ยักแยกทีละตัวสองตัวมันไม่ไหวอะไรได้นกทั้งฝูง ไปไม่ได้หมดทั้งฝูงเป็นเหยื่อของนายพราน ถ้าว่าไม่พร้อมเพรียงกันเป็นอย่างนี้ ตายเป็นเหยื่อในพราน ถ้าว่าไม่พร้อมเพรียงกันจริงๆแล้วก็ เป็นเหยื่อพญามัจจุราช บัดนี้เขาประกาศกัน ธรรมกายวัดปากน้ำถ้ามีธรรมกายแล้วก็พ้นทุกข์กัน ต้องทำธรรมกายให้เป็นมันจึงจะเป็นหมู่เดียวกัน พวกเดียวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถ้าทำธรรมกายไม่เป็นก็เป็นแย้งเขานี่ เขาบอกทำอย่างนี้ไม่ทำเสียอีกแล้วไปทำอื่นเสียไปถลายทางอื่นเสีย ไม่ทำธรรมกายให้เป็นขึ้นไม่เอาใจใส่จดจ่ออยู่ที่ธรรมกาย เอาใจไปคิดเรื่องอื่นเสีย ธรรมกายมันก็ไม่เป็น เมื่อธรรมกายไม่เป็นมันก็ยอกแยกเหมือนนกกระจาบแตกฝูงนั่นแหละ ทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ทำธรรมกายให้เป็น ถ้าทำธรรมกายเป็นแล้วก็ นั่นแหละ สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งหมู่เป็นสุข 6. มีเมตตาพรหมวิหาร นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนอยู่เป็นสุขเถิดอย่าข่มเหงดูถูกกันเลย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรให้ทุกข์แก่กันและกัน ควรพึงเจริญเมตตา ที่มีในใจไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งหลาย บุคคลเจริญเมตตาที่มีในใจไม่มีประมาณในเบื้องต้น หรือในเบื้องต่ำ หรือในเบื้องขวางเป็นธรรมอันไม่คับแคบ ไม่มีเวรไม่มีศัตรู ผู้มีเมตตาควรตั้งสติไว้ตลอดเวลา พระภิกษุสามเณรควรหมั่นเจริญเมตตาว่าขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจตั้งอยู่เป็นสุขเถิด เป็นเมตตาในพระธรรมวินัยของพระบรมศาสดา ควรนำความหมกมุ่นในกามทั้งหลายไปเสีย อย่าไปเกี่ยวข้องด้วยกามนัก ทำให้พรหมวิหารเสีย ถ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยกามแล้วพรหมวิหารไม่เสีย มีความปรารถนาในกามเสียแล้ว ไม่เป็นพรหมวิหาร บุคคลผู้เจริญเมตตาควรตั้งดวงจิตของตนไว้ ประดุจดวงจิตของมารดาที่พลาชีวิตแทนบุตรของตนได้ด้วยความรักลูกบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่ากิริยาของจิตเช่นนั้นแหละเป็นพรหมวิหารในพระพุทธศาสนานี้ จิตดวงนี้ให้รักษาไว้ รักษาอย่างไร หลวงพ่อบอกว่าอย่าใช้จำเพาะลูกของตัว ใช้จิตที่อิ่มเอิบซาบซ่านอย่างนั้น ให้ทั่วไปแก่คนอื่น ไม่จำเพาะลูกเหมือนอยู่ในวัดนี้ ถ้าจะแผ่เมตตาก็เหมือนกันหมด รักใคร่บุคคลอื่นทุกคนเหมือนกับเป็นลูกของตน ถ้าใช้จำเพาะลูกของตนก็ไม่ได้ผล จิตมีฤทธิ์นัก ถ้ารู้จักใช้ถูกส่วนแล้วแล้วก็ มีฤทธิ์มีเดชมากมายนัก จะมีคนรักใคร่มากมายนับประมาณไม่ได้ จะทำอะไรในพระพุทธศาสนาสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ ผู้เจริญเมตตาจะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีศัตรู ไม่มีใครทำร้าย เพราะมีเมตตาพรหมวิหารเมื่อเจริญเมตตาแล้วจะเป็นผู้ปราศจากความง่วงเหงาหาวนอน ย่อมประกอบด้วยความเห็นคือ เข้าถึงซึ่งความเป็นพระโสดาปัตติมรรคเมื่อเข้าถึงซึ่งความเป็นโสดาปัตติมรรคเช่นนี้ ควรนำความหมกมุ่นในกามทั้งหลายออกไปเสีย อย่าไปเกี่ยวข้องด้วยกามนักมันทำให้พรหมวิหารเสีย ถ้าไม่เกี่ยวข้องด้วยกามแล้วพรหมวิหารไม่เสีย ถ้าทำจิตยังไม่เป็นแล้วก็ทำยากอยู่ ในเมตตาพรหมวิหารนี้ไม่ใช่เป็นของทำง่าย พุทธศาสนาต้องประสงค์อย่างนี้ ถ้าเราเป็นผู้มีปัญญาฉลาด มาพบพุทธศาสนาเป็นหลักของวิชานี้แล้ว จับเอาหลักเสียให้ได้